วันนี้เราจะพาไปกินเบเกอรี่ที่ร้านคาเฟ่ชื่อดังย่านเมืองเก่าอุบล ร้านนี้เขาชื่อว่า KOLé Bakery Bar พอเราเข้าไปในร้านก็คือได้กลิ่นหอมของขนมปังอบแล้วก็กลิ่นกาแฟอ่อนๆ จุดเด่นก็คือเขาจะมีพวกขนมปังและเบเกอรี่ให้เลือกหลายแบบ ขนมแต่ละอย่างก็คือน่า eat มาก บางช่วงเขาก็จะมีพวกเมนูพิเศษหรือเมนูใหม่ๆออกมาเรื่อยๆเลย อย่างช่วงนี้ที่เขาฮิตชิโอปัง ร้านนี้เขาก็มีนะ ชิโอปังมีความกรอบนอกนุ่มใน หอมกลิ่นเนยมาก ตัวขนมปังก็คือฉ่ำๆเนยเลย ไม่แห้งจนเกินไป รสชาติก็จะมีความเค็มของเกลือเบาๆด้วย ส่วนอีกอันเราลองเป็นตัวชูครีมชาไทย ตัวครีมของชาไทยก็มีความชาไทยกลางๆ ไม่หวานไม่เข้มจนเกินไป ส่วนตัวเราชอบตัวชิโอปังมากกว่านะ บรรยากาศในร้านก็คือตกแต่งสวยมากเลยให้ความรู้สึกอบอุ่นเบาๆ มุมถ่ายรูปก็เยอะดีแถมได้ mood ดีสุดๆ ร้านเขาก็จะมีทั้งโซนห้องแอร์แล้วก็โซนด้านหลังที่เป็น outdoor ถ่ายรูปแล้วแสงธรรมชาติลงดีมาก ใครยังไม่เคยไปลองร้านนี้ก็คือแนะนำไปด่วนๆติดใจแน่นอน